สวัสดีค่ะ Teach and Learn by แสงรุ้งนะคะ วันนี้พี่รุ้งนะคะใน อี พี ที่ สี่ อีกโดเมนหนึ่งค่ะที่เรียกว่า Affective Domain หรือจิตตพิสัย วันนี้เราพูดถึงอันนี้กันทำไมนะ เราก็จะต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือเรียกว่าพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับความรู้สึก เกี่ยวข้องกับบุคลิกภาพ หรือคุณลักษณะบางอย่างของผู้เรียนหรือของลูกของเรานะคะ ซึ่งในลักษณะนี้เราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่เราจะมองเห็นสิ่งเหล่านี้ผ่านพฤติกรรมบางอย่างนะคะ ว่าเขาเนี่ยอยู่ในระดับเรียกว่าจิตตพิสัยเนี่ยหรือ Affective Domain เนี่ยในระดับไหนนะคะ เรามาดูเนาะว่ามันมีกี่ระดับ มันเริ่มต้นจากระดับที่เรียกว่าระดับรับรู้นะคะ รับรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เราอาจจะยกตัวอย่างนะคะ เพื่อให้มองเห็นภาพง่ายขึ้นนะ สมมุติว่ายกตัวอย่างนักฟุตบอลก็ได้ค่ะ เด็กคนนี้นะคะ ในอนาคตเขาจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ หรือนักฟุตบอลทีมชาติก็ได้ เขาอาจจะเริ่มตั้งต้นอย่างนี้ก็คือตั้งต้นจากการรับรู้เห็นคนเล่นในสนามว่านี่คือฟุตบอลนะ มีคนเล่น สิบเอ็ด คนนะ มีลูกฟุตบอลลูกหนึ่งที่ต้องเตะส่งกัน เมื่อไปถึงระดับนี้นะ ถ้าเขารับรู้เขาถ้าเขาคิดแค่นี้เขามองเห็นแล้วเขาไม่สนใจอีกเนี่ย ก็จบชีวิตของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของเขาจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน แต่มันจะเริ่มดีขึ้นเมื่อเขาตอบสนอง การตอบสนองคืออะไร เขาอาจจะอยากไปเล่นเนาะ เขาอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย มันดูสนุก เขาอยากดูเพิ่มขึ้นนะ แต่มาถึงระดับนี้เองนะ โดยคนทั่วไปเนี่ย คนที่ชอบดูฟุตบอลหรืออะไรก็ตาม แต่ที่ไม่ได้เป็นนักกีฬาฟุตบอลเนี่ย มันก็อาจจะอยู่ในแค่ระดับนี้ก็คือตอบสนองนะ เห็นก็ดูหรือว่าติดตามดูเท่านั้น แต่ไม่ได้อยากเล่นนะนะ มาอีกระดับหนึ่งก็คือระดับที่เรียกว่าเห็นคุณค่า ระดับนี้ถือว่าเป็นระดับที่สำคัญมาก ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรบางอย่าง หรือเรียกว่าเป็น turning point นะ ถ้าคนอยู่ในระดับนี้ได้เนี่ย สมมุติว่าเด็กคนนี้นะ ถ้าเขารู้สึกว่า โอ้โห กีฬานี้มันช่างแบบสนุกจังเลย มัน มันต้องเล่นน่ะ มันต้องอยากจะเล่น ถ้าเขามาถึงระดับนี้เนี่ย เดี๋ยวเขาจะไปต่อ เมื่อไปต่ออีกระดับหนึ่งก็คือระดับที่เรียกว่าเป็นจัดระบบนะ ในขั้นนี้แปลว่าเขาอยู่ไม่ได้แล้ว เขาจะต้องหาสโมสรอยู่ เขาจะต้อง คิดหาเวลาซ้อมว่าเราจะมีเวลาซ้อมอย่างไร หรือจะต้องมีมีสังกัดที่จะทำให้เขามีเวลาในการฝึกซ้อมได้ดีขึ้น เมื่อไปถึงอีกระดับหนึ่ง ก็คือระดับที่มันกลายเป็นบุคลิกภาพของเขาเลยนะ ในระดับนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นระดับที่เราอยากให้เด็กทุกคนเนี่ยเกิดอย่างมากๆเลย ทีนี้เราลองมาเชื่อมโยงทั้งสามโดเมนเข้าด้วยกัน จากตัวอย่างนี้นะ ตัวอย่างนักฟุตบอลทีมชาตินะ สมมติเด็กชายรุ่งโรจน์เนี่ยต้องการที่จะต้องเป็นนักฟุตบอลอาชีพ อย่างที่บอกเรากลับมาย้อนภาพกลับมากลับมาเหมือนอยู่ในสนามตะกี้อีกทีหนึ่งนะ ก็คือตั้งต้นจากการรับรู้ว่านี่คือ สนามฟุตบอล นี่คือกีฬาฟุตบอล นี่คือลูกฟุตบอลนะ เรากลับไปดูการเชื่อมโยงที่ cognitive domain แปลว่าเขาจะต้องใช้สมองว่า อ๋อ จำได้ว่านี่คือกีฬาฟุตบอลนะ มีลูกฟุตบอลอย่างนี้นะ มีคนเล่นแบบนี้นะคะ เมื่อไปถึงอีกขั้นหนึ่งก็คือตอบสนองเนาะ ตอบสนองต่อการดู ต่อการเล่นอะไรบางอย่าง มันอาจจะเชื่อมโยงไปสู่ psychomotor domain ก็คือ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นในการเริ่มเล่นของเขา เขาจะต้องเริ่มเลียนแบบเนาะ เริ่มสังเกตทำตามสิ่งที่มองเห็นนะคะ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่าการเชื่อมโยงทั้งสามโดเมนเนี่ยเกิดขึ้นนะ ก็คือเขาจำได้เนาะ เขาเริ่มเข้าใจเมื่อเขาเล่นมากขึ้นนะ แล้วเขาก็นี่คือการตอบสนอง เราจะเห็นว่าตัว A หรือ Affective Domain เนี่ยถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องจักรตัวแรกเนาะ เป็นมอเตอร์ตัวแรกที่ทำให้โดเมนอื่นๆเนี่ยขับเคลื่อนไปด้วยนะ เมื่อไปถึงอีกจุดหนึ่งก็คือ เอ่อ เห็นคุณค่าในจุดนี้เองนะ เป็นจุดที่สำคัญมากๆ เป็นจุดที่ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย กีฬาฟุตบอลมันช่างเป็นกีฬาที่น่าสนใจจังเลย เขาอยากเล่นต่อ ใน ใน ในลักษณะอย่างนี้เองเนี่ย แปลว่าเขาจะซ้อมมันมากขึ้น เขาสามารถทำได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องสังเกต ไม่ต้องเลียนแบบ และสามารถที่จะทำตามบางอย่างได้ ในขณะที่ cognitive domain ของเขานะคะ ก็คือเขาจำ เขาเข้าใจได้ว่าการเล่นคือการทำแบบไหนนะ ในจุดนี้เอง ถ้าคนที่จะเรียกว่าอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพหรือเปล่าเนี่ย ระดับของ Affective Domain หรือจิตพิสัยของเขาเนี่ย ต้องมาถึงอย่างน้อยระดับนี้ก่อน เมื่อไปถึงระดับนี้ การจะทำให้เป็นจริงได้เนี่ย เขาจะต้องรู้สึกว่า เฮ้ย มันเจ๋งอ่ะ ฉันอยู่ไม่ได้นะ ฉันจะต้องเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้ ดังนั้นแปลว่าเขาคิดอย่างนี้เนี่ย คืออยู่ในขั้นที่เรียกว่าจัดระบบ ในการจัดระบบมันจะทำให้เขาต้องหาเวลาในการที่จะฝึกซ้อมมากขึ้นนะ เมื่อฝึกซ้อมมากขึ้นในขาของ Psychomotor Domain เนี่ย เขาก็จะมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นนะ ในขณะเดียวกันเนี่ย ใน Cognitive Domain เนี่ย เขาก็จะเริ่มวิเคราะห์ เริ่มมองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้น ถ้าในส่วนของ Psychomotor Domain เขาชำนาญมากขึ้นจนไปถึงเรียกว่าขั้นสามารถที่จะปรับผสานอะไรบางอย่างได้เนี่ย วิธีการมันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือการที่เขามองเข้าไปในสนามฟรึ้งทั้งหมด เขาเห็นคนเล่นทั้งหมดเนี่ยกี่คนก็ตาม ในเสี้ยววินาทีนั้นเนี่ย เขาจะต้องวิเคราะห์ว่าใครอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง ในการอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างเนี่ย เขากำลังวิเคราะห์ว่าตรงไหนนะ เป็นจุดที่ดีที่สุดที่เขาควรจะต้องส่งฟุตบอลลูกนี้ไปให้ จุดที่ตัดสินใจว่าจะเตะส่งไปให้นั่นแหละ เขากำลังใช้ cognitive domain ในขั้นประเมินค่าอยู่ ก็คือการตัดสินใจได้ว่าเขาจะเตะฟุตบอลนี้ไปให้ใคร ใครมีโอกาสทำแต้มได้มากที่สุด เขาจะเตะไปหาคนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าทั้งสามโดเมนเนี่ยเคลื่อนหรือว่า transfer ถ่ายโอนโดเมนต่อกัน เราจะเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติของการเรียนรู้จริงๆค่ะ ที่มันจะต้องเกิดขึ้นในแบบนี้ มันจะไม่ได้แยกส่วนไปทีละส่วนทีละส่วนแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เก่งมากๆเนี่ยเราก็จะพบว่าต่อให้เขาอยู่ในตำแหน่งกองหน้าเหมือนเหมือนกัน แต่เขาอาจจะมีบุคลิกที่แตกต่างกัน คนแรกอาจจะเก่งในการเตะแบบนี้นะ อีกคนอาจจะเตะแล้วชิ่งไปหาเพื่อนแล้วจะเจ๋งกว่าอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าคนที่อยู่ในระดับที่เรียกว่าเป็นระดับมืออาชีพเนี่ยเขาต้องใช้ cognitive domain ระดับที่สูง psychomotor domain ในระดับที่สูง และ affective domain ในระดับที่สูงเช่นกัน เราก็จะเห็นว่าทั้งสามโดเมนนี้มันเชื่อมประสานกันยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้มันเป็นองค์รวม มันจะต้องเจริญเติบโตตั้งแต่สมองร่างกายจิตใจทั้งหมดนะคะ เราถึงจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่มีคุณภาพ เป็นคนที่สมบูรณ์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าใน อี พี ถัดๆไปเนี่ยเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันนะคะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปค่ะ